มาเด้อพี่น้อง มื้อนี้เฮาจะซิมปลาที่เฮาหามาได้นะครับ ปลาเข็งทอดเด้อ ไปกินให้พี่น้องเบิ่งนะครับเด้อ สวัสดีครับทุกคน มื้อนี้มาสิดเบ็ดนะครับ ไม้น้อยๆนะครับ อยู่ทุ่งนานะครับ อยู่ปากท่อเด้อครับ ปลาจิบเหยื่อดีขนาดนี้ครับ มีแต่ปลาเข็งครับ นะครับ อ่ะ มาเบิ่งกันยาวๆเด้อครับเด้อ ครับ อีกแล้วครับ อีกแล้วครับ มาครับ ตัวแล้วครับ ตัวแล้วครับ นี่ นี่ครับ เบิ่งครับ นี่ครับ นี่ ดูกันยาว ดูกันยาวครับ ได้แล้วครับ มีแต่ปลาหมอครับผม โอ้ย หลายขนาด ไม้นี่ครับ ลากไปแล้วครับ ลากไปแล้ว นี่ครับ มาแล้ว โอ้โห ดูครับ ดู สวยมากครับ สวยมาก ไป ได้แล้วครับ ครับ มาแล้วครับ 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 โอ้โห ดูครับ ดู ดูครับพี่น้อง ตามลง มาแล้วครับ ดูครับ โอ้โห ปลาขะแยงครับ สุดๆครับ ปอมไห้ครับ ดูครับ นี่ โอ้โห ปลากาน้อยครับ ดูครับ ไม้นี้เอาหมดครับ ไม้นี้ กินแล้วครับ กินแล้ว กินแล้ว เหยื่อหลุดครับ เหยื่อหลุดครับ มาแล้วครับ มาแล้ว ดูครับ ว่าปลาอะไรกิน ไม่รู้ปลาแล้วครับ ดูก่อนครับ โอ้โห ตัวแล้วครับ ตัวแล้ว ดูปลาอะไรกินครับ ดูครับ ดู ดู โอ้โห ปลาหมอครับ หมอเล็ก ขอครับ อยากได้ปลาขอครับ ไม่ได้ครับ ได้แต่ปลา นี่ครับ ดึงแล้วครับ ดึงแล้วครับ ไม่รู้ปลาอะไร โอ้ ตัวนี้กินแบบนิ่มๆครับ ไม่รู้ว่ามันกินครับตัวนี้ หมายเล็กๆนี่ครับดู เบิ่งครับเบิ่งเอาเด้อจากสิได้ไปยังมีแต่ปลาหมอครับปลาหมอน้อย หลาย นะครับ <coughs> ปลากาน้อยนะครับ โอ้ย เป็นเบื้องหน่อยๆนะครับเบื้องนี่เห็นไหมครับนี่เบื้องหน่อยๆมองทปากท่อนี่ครับ โอ้กินดีขนาด เบิ่งกันยาวๆครับเบิ่งกันยาวๆ ปลาไม่กินนี่ครับกินนี่ครับ หมูไปครับโอ้กินเงี้ยดีดึงไปแล้วครับดึงปั๊มแล้ว <coughs> ดึงปั๊มไปแล้วดึงปั๊มแล้ว สุดท้าย เบิ่งเอาเด้อ ครับ ปลาหมอครับปลาหมอ พี่น้องมึงเด้อนี่ได้ปลาเสี่ยมนะครับนี่ ปลาเสี่ยมปลาเสี่ยม นะครับ ได้แล้วครับโอ้ ปลาส่งกินเงี้ยแล้วครับปลาส่งสิกินเงี้ยอีกแล้ว ดึงนี่ทกเลยครับนี่ โอ้ตอดดีครับเบื้องหน่อยๆนะครับเบื้อง ครับเอาหน่อยๆนะครับนี่หมกท่อนี่ครับหมกท่อนี่ ปลามาจุ่มกันอยู่นี่เต็มหนึ่งครับ เจ้าของหน้ามาเห็นสิปลางเนี่ยเนาะวันนี้ <laughs> คือสิบุห่วงเนาะเพิ่นไปเลี้ยงปลามาธรรมศาสตร์ครับ เออหลายหลายได้ ให้พ่อกินแรงเลยเด้อ นี่ โอ้ เลินครับเลิน หมายเล็กๆนี่ครับดู เบิ่งครับเบิ่งเอาเด้อจากสิได้ไปยังมีแต่ปลาหมอครับปลาหมอน้อย หลาย นะครับ <coughs> ปลากาน้อยนะครับ โอ้ย เป็นเบื้องหน่อยๆนะครับเบื้องนี่เห็นไหมครับนี่เบื้องหน่อยๆมองทกปากท่อนี่ครับ โอ้กินดีขนาด เบิ่งกันยาวๆครับเบิ่งกันยาวๆ สรุปไม้วันนี้ก็ได้พอกินครับผม มาแป๊บเดียวครับ ได้พอกินนะครับเอาแค่พอกินครับผม เอาพอได้กินได้อยากเด้อ ครับมีปลาเข็งปลาแสงแงงปลาเสี่ยมครับ พอได้ไปปิ้งกินข้าวแรงครับกับตำบักหุ่งเด้อ โอเคครับ หามาได้ก็มาทอดกินเด้อครับเด้อ นี่นะครับ วิธีการ เป็นอยู่การดำรงชีวิตนะครับ มาทอดกับด้วยแล้วแรงนะครับนี่กินแรงครับนี่ จะสิกินให้ สิกินให้ท่านผู้ชมเบิ่งบ่กับบ่ฮู้นะครับเด้อ <laughs> ทอดใบตะเวนครับ อันนี้ ได้มากกับไม่คั่วทอดเลยครับ สูตรการทอดของ บ่าวอ้วนหนองแล้งครับ ปลาเข็งนี่บ่ได้เอาเกล็ดออกเลยครับ ทอดทั้งเกล็ดเลยนะครับคั่วแต่ขี้ออก คั่วทอด คั่วเอาขี้ออกล้างดีๆแล้วเอือบเกลือครับ ทอดแล้วมันกรอบๆมันกินเบิดเกล็ดมันเลยครับ ได้แคลเซียมหลายครับ เกล็ดมันสิกรอบความมัน ครับ เดี๋ยวสิกินโซ่ให้เบิ่งจักอันคำสองคำอยู่ ครับ นะครับเห็นปะ ทอดไฟงามแล้วทอดกรอบๆครับยำกินเบิดโตเลยครับนี่ ยำกินเบิดโตเลยเด้อ เบิ่งเอาครับเบิ่งเอา มาเด้อพี่น้องมื้อนี้เฮาจะซิม ปลาที่เฮา หามาได้ นะครับปลาเค็งทอดเด้อไปกินให้พี่น้องเบิ่งนะครับเด้อ กินนี้เลย ครับสูตร บ่าวอ้วน สูตรบ่าวอ้วนหนองแล้งเบิ่งเด้อนี่ ทอดแบบบ่ได้เอาเกล็ดออก ทอดกรอบๆครับ กินที่เดียวเลย พี่น้องเบิ่งเด้อ ใช่ มีปากกาพร้อม อันนี้ก็บอกเก๊กออกครับ ทอดกรอบๆเลยกระเทียม โอเคครับ งั้นวันหน้าไม่กินเบิ่งใหม่เด้อครับผม อ้วนหนองแล้งขอขอบคุณพี่น้องที่รับชมนะครับเด้อมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดคลิปกินครับไปเฮ็ดมาเฮ็ดคลิปตกปลาเด้อครับ อยู่ตามมันคลองน้อยๆนะครับ ตามไร่นานะครับ มีแต่ปลาเข็งครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณครับ พี่น้องที่รับชมเด้ออย่าลืมหามากกด ไลค์กดแชร์นี่เด้อบอกหมู่บอกพวกติดตามด้วยนะครับเด้อ ครับ